ครับ ในช่องของดีเจบอลแลนด์วันนี้ก็ได้มาแอ่วนะ มาใจ๊บริการของมิสเตอร์ฮอตเซียนะครับ เป๋นกะเพราสะใจ อยู่ตี้ข้างสวนตุงเนี่ยนะครับเนาะ ข้างสวนตุง ตี้จอดรถก็กว้างขวางดีนะครับเนาะ เข้ามารับประทานได้นะครับเนาะ จะมีหลายรสชาติ รสแซ่บของมิสเตอร์ฮอตเซีย จะเปิดสาขาใหม่แหมนึ่งตี้นะครับ วันนี้ดีอกดีใจ๋ด้วยครับ ตี้เข้ามาในช่องของดีเจคำแลนด์กั๋น ฝากกั๋นไว้ตวยนะครับเนาะ วันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปจิมกั๋น สั่งกะเพราวันนี้ฟรีนะครับ ไข่ดาวนะ แล้วก็ทางร้านของมิสเตอร์ฮอตเซียตอนนี้เปิ้นก่ำลังอันมีแบ่งนะครับ แต่ว่าฮ้องจะใดก็คนละครึ่งนะครับเนาะ คนละครึ่งกับร้านกะเพราสะใจนะครับ ฝากกั๋นมาด้วยนะครับ ของปี้ฮอตเซียของเฮาครับ ลักมาแอ่วของร้านเปิ้นผ่อเนาะ ผ่อหน้าต๋ากะเพราสะใจ
ค่ะ
ลืมเนาะ มาแตงนะครับ นี่ครัวกะทัดรัด เดี๋ยวจะเปิดร้านใหม่มาได้ก็ครับนี่
น่าจะต้นเดือนค่ะ
ต้นเดือนเนาะ
ต้นเดือนธันวา
ต้นเดือนธันวานะ โอ้ วันนี้มารับประทานกะเพราสะใจของพี่
ฮอตเซีย
ฮอตเซียนะครับนะ ฝากกั๋นไว้ด้วยนะครับ ในช่องของดีเจคำแลนด์ อันนี้ช่องเปิ้นอะหยังก็ลืมไปมะ
นี่นางนาลีค่ะ
<laughs> ลืมนะ ครับ นาลีพรหมมานะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ในช่องของดีเจคำแลนด์ ฝากกับกะเพรา เดี๋ยวไปกิ๋นกั๋นผ่อนะครับเนาะ วันนี้ทำคลิปสั้นๆ ผ่อสักหน่อยกั๋นก่อนนะครับเนาะ ได้มากิ๋นผ่อนี้นะครับ ผ่อรูปหน้าต๋ากะเพรา
ขนาดกลางเนาะ
มีระดับความเผ็ดจะใดพ่องครับ
สะใจ 1 สะใจ 2 สะใจ 3 ก็คือน้อยกลางมากค่ะ
โอ้ เอามาให้บดีก่อนเนาะ
เจ้า
ครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวโรยไปก่อนครับ ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับเนาะ โอเคนะครับ ตี้นั่งดีนักนะครับเนาะ รับประทานกะเพรานี่ตี้นั่งกว้างขวางนะครับ นี่ครับ รสชาติใบหน้าของกะเพราหมูกรอบ มาตี้ร้านมิสเตอร์ฮอตเซียนะครับ ครัวสะใจ ตี้บริเวณสวนตุงนะครับนะ ข้างสวนตุงนะครับเนาะ ยังมีเครื่องดื่มเยอะแยะนะครับเนาะ เดี๋ยวชมบรรยากาศกั๋นก่อนนะครับเนาะ โอ้ ตี้นั่ง นั่งได้หมดเลยนะ เข้ามานี่นะ ครับ นี่แหละครับ รสชาติหน้าตาของกะเพราสะใจ <laughs> ของมิสเตอร์ฮอตเซียนะครับ วันนี้ได้มาใช้บริการของเปิ้นนี่นะครับเนาะ รสชาติเป๋นจะใดนะครับ โอ้ หมูกะเมาะ กะเพราสดๆ อันนี้รสชาติเผ็ดกลางนะครับเนาะ เผ็ดธรรมดาอยู่ ยังมีเผ็ดนักกว่านี้แหม สะใจของมิสเตอร์ฮอตเซียแต๊ๆ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับพี่ครับ โอ้พอดีเจอพอดีเลยละครับมิสเตอร์
มิสเตอร์ฮอตเซียเที่ยวสะใจครับ
ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับที่มาชิมวันนี้
โอ้
รสชาติเป็นอย่างไรบ้าง
ก็รสชาติ
วันนี้เค็มไปไหม
ไม่เท่าไหร่นะแต่ก็หมดนะ
<laughs>
<laughs> มันอยู่ที่ รสชิมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะพี่เนาะ
อืม แต่ละคน อืม
วันนี้ยินดีครับมาใช้บริการของ
คนละครึ่งด้วยนี่นะ
คนละครึ่งนะครับโอ้เป็นคนละครึ่งของ มิสเตอร์ฮอตเซียด้วยครับขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ
กลับมากินไปนะฮะพี่
จะเปิดร้านใหม่นะขอโปรโมทสักหน่อย
อ๋อนิดนึง ก็ร้านก็จะย้าย
ครับ
ร้านไปอีกที่หนึ่งฮะคือตรงเนี้ยมันคับแคบไปหน่อย มีคนมาสนับสนุนมากินกันเยอะแล้วมันก็คับแคบไม่พอเพียงการผัดการอะไรเงี้ยเขาก็เลยย้ายไปตรงเขาเรียกว่าตรงไหนตรงเลยครัวมหาชัยไปหน่อยอะ
ครับ ครับ เลยครัวมหาชัยสะพาน
สะพานอะไรสะพานใหม่
ขัวพญาเมืองลายไหม
เออขัวครับลงจากขัวพญาเมงลายอยู่ซ้ายมือนะ
ครับ
ลงไปประมาณสัก200 เมตรนะอยู่ซ้ายมือ
อยู่บ้านใหม่เนาะ
บ้านใหม่
บ้านใหม่บ้านใหม่ครับ
ก่อน ก็แถวนั้นจะมีเย็นตาโฟ64เลยเย็นตาโฟไปหน่อยนึงก็ เป็นหนึ่งคูหา
ครับ
นะจะทำทาสีทาอะไรให้เรียบร้อยป้ายชัดเจนนะจะมีรูปผมแบกเป้
ครับ โอ้โห <laughs>
อยู่ข้างบนด้วยครับอันนี้เอามิสเตอร์เสียออกเลย ก็หวังว่าคงตามไปกินที่นั่นต่อนะครับ
ครับคงน่าจะตามไปตลอดครับ
อืม
ครับขอบคุณครับ
โอเค
ครับก็ยังไงก็ขอฝากในช่องของดีเจคำแลนด์เนี่ยนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องอยากกินกระเพรานะครับสะใจรสแซ่บๆมีหนึ่งวากิวโคขุนเนื้อหมูเป็ดนะครับไก่นะครับเนาะสั่งกระเพราฟรีวันนี้นะครับเนาะมีไข่ดาว1ฟองให้ท่านได้เลือกนะครับเนาะฝากกันไว้โดยครัวสะใจของมิสเตอร์ฮอตเชีย อยู่ฟังในช่องของดีเจคำแลนด์ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เข้ามาได้นะครับ